ครับพี่น้องก็นี่แหละครับปล่อยให้เพิ่นเดือดตามธรรมชาติครับ กำลังสิเดือดเนาะสีสันก็เริ่มขึ้นมาแล้วครับผม เริ่มมีมูกมีมันแล้วเนาะก็อยู่นี่ครับกินง่ายๆเฮ็ดง่ายๆครับแต่ว่าถามว่าความสะอาดปลอดภัยครับสะอาดเฮ็ดกินเองครับผม มาตรฐานอย.บ่ต้องมาตรวจ <laughs> ล้อเล่นนะครับหยอกๆๆๆๆก็เฮ็ดกินครับในครอบครัวนี่ครับผม ก็กว่าน้ำมันสิขอดเนาะก็เหลือน้ำอุจุ พอได้ราดข้าวเนาะครับเนาะก็สิเคี่ยวให้เพิ่นจนหมูมัน เปื่อยพู้นล่ะครับนิ่มแบบแซ่บๆเนาะครับเนาะ นี่ครับสูตรแบบดัดแปลงนะครับเด้อ บ่แม่นเฮ็ดอันนี้แต่ว่าก็สิบอกสูตรจั่งใดเนาะผู้ใดมักกินจั่งใดก็เบิ่งใน YouTube เพิ่นเอาก็คิดอยากกินก็ดัดแปลงเอาครับ แต่ก็โชคดีว่านี่ไปนัดเนาะ ไปตลาดนัดได้เห็นได้ใบดันมาเนาะก็เลยตอนแรกว่าสิมาซื้อเห็ดฟางมาแกงเห็ดนะครับเห็ดฟางเห็ดเฟียงบ้านเรานั่นล่ะ คือสิส้มดีแต่ว่าใส่แต่ใบส้มพอดีใบกระเจี๊ยบอะครับ ก็ได้มาแต่ว่าซื้อก่อนซื้อผักก่อนบ่มีเห็ดฟางมาขายวานนี้ ก็เลยอยู่เรือนก็มีหมูสามชั้นกำลังสิเน่าอยู่ตั่วนี่ว่าก็เลยเอาหมูสามชั้นครับ มาเบิ่งบักเขืออีกครับผมอาทิตย์เดียวครับ ขึ้นเต็มเลยพี่น้องเอ้ยกินบ่ทันครับ บักเขือเนี่ยเขือเปราะไข่ครับ ก็หน่วยเหลืองไว้พู้นครับกลางๆก็เก็บไว้ให้เพิ่นจะเพาะพันธุ์ครับเพิ่นก็ขึ้นเองตามธรรมชาติครับก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังอู้หลายหน่วยแล้วครับ3-4หน่วยเลยครับหน่วยเหลือง หน่วยนี้ครับกินสดได้เลยครับ กินสดได้เลยครับบ่คืนบ่หยังครับปลอดสารพิษ บ่มียาบ่มีหยังเลยครับ แต่อาจสิมียาพัดมาแหน่จักหน่อยยาเพิ่นฆ่าหญ้าเนาะ ฉีดวัชพืช ขอล้างนิดหนึ่งนะครับจุ่มโอ่งเลยครับ จุ่มโอ่งเลย นี่เบิ่งครับ ก็ ออกรสชาติผักครับ มี ว่าตามตรงก็มีขมนิดๆกรอบครับ แต่ก่อนผมเป็นคนที่บ่กินบักเขือครับ บ่มักเลยแกงเขียวหวงเขียวหวานนี่บ่กินครับบ่ถูกกันครับกินแล้วแบบ ปากมันแบบหลังๆมาจักเป็นหยังครับ มักกินครับแกงเขียวหวานกินบักเขือกินนั่นกินนี่ครับกินสดก็ได้ครับผม มันก็เลยก็แปลกเจ้าของคือกันอายุหลายขึ้นบ่เนาะ <laughs> ก็ วัยรุ่นจะ80ยุค90เนาะก็ธรรมดาล่ะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะ นี่ครับ เดี๋ยวเบิ่งสวนผักเนาะผักที่ปลูกไว้แต่ก่อนที่ว่ารดน้ำให้เบิ่งนะครับเนาะ ครับ ก็ต้น ใบอีตูครับแมงลักครับก็เลยถอนออกครับนี่ต้นเป็นเขือคืนครับผมนี่ก็กินบ่ทันครับ มีบ่กี่ต้นก็กินบ่ทันครับพู้นนะครับเหลืองเบิดแล้ว นี่ครับ ใบกะเพรามาจากเชียงคานครับ หอมสุดสองยอดนี่ก็ผัดกะเพราจานหนึ่งนี่ก็โอ้โฮสุดยอดแล้วครับกะเพราป่าครับกะเพราแดง ถ้าบ้านผมก็เอิ้นกะเพราแหล่ครับ ต้นแคเนาะ เป็นแคใหญ่ส่ำครับตามที่บอกแหล้วเนาะ ตัวนี้ก็ใหญ่แล้วครับท่วมหัวแล้วครับ2 เมตรกว่าแล้วพู้น เดี๋ยวจะตัดใบเพิ่นอีกอยู่นี่ตัดก้านเพิ่นอีกอยู่มันสิแย่ทางเนาะตะไคร้ก็ได้กินนะครับผมก็กินอยู่นี่ครับตะไคร้ เขือตัวนี้ก็คล้ายๆบักเขือคางกบครับ ก็คือคางกบบุ อยู่ประมาณนั้นครับนี่ครับอีก กอหนึ่งก็ กะเพราป่าครับแต่ผมเอิ้นกะเพราป่าที่ใบใหญ่ครับแต่ว่าตามจริงก็ใบอะนะกินนี่โคตรๆเลยครับ สุดยอดเลยครับ สองยอดนี่ก็ ใส่ผัดกะเพรา เป็นกะเพราป่าเราเฮ็ดกะเพรากบอาหารป่านี่ก็โอ้สุดยอดเลยครับกะเพราแดงกะเพราแหล่เดี๋ยววันอันนี้สิเอาไปฝากหมู่อยู่ครับไปเฮ็ดงาน ก็รอลุ้นนะครับมีต้นขี้เหล็กอยู่ต้นหนึ่ง รอลุ้นว่าเพิ่นสิใหญ่บ่ ก่อนน้ำบ่ ก็ปลูกไว้เป็นร่มรถครับ กลางคืนก็จะกินอยู่ครับ มันก็สิกินกับหยังบางมื้อก็กินข้าวบางมื้อก็ จักจั่งใดเนาะ กินข้าวต้มลูกก็กินนำแหน่บ่กินแหน่พอมาฮอดเขาก็กินข้าวกินหมูปิ้งหมูหยังไปแล้วเนาะครับเนาะ ไปครับมาเบิ่งหม้ออีกรอบหนึ่งคลิปนี้อาจสิยาวอยู่เด้อครับเด้อ เห็นบ่ครับ เดือดแล้วครับ เดือดบ่ต้องครอบครับผม บ่มีหยังดอกคร้านขึ้นไปเอาฝาหม้อ <laughs> ความคร้านมันมีในตัวเด้อครับเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเรียวๆนะครับเนาะ จะถ่ายเบิ่งทุกช็อตทุกแบบเรียวๆครับอาจสิตัดนิดหนึ่งอาจสิ บ่ได้ตัดหลายครับเผลอๆก็บ่ตัดซ้ำครับต่อคลิปต่อยาวเลยนะครับเนาะ ไปจะมาเบิ่งกันอีกรอบนะครับเนาะ ครับผมก็ ต้องเช็กเขาอยู่ครับ แต่แฉะๆบ่มีหยังนะครับ กินน้ำบักตูมไปหลาย <laughs> ก็บ่หลายปานใดนะครับเพราะยามแลงเนาะ ก็5 โมงหน่อยๆครับบรรยากาศก็จั่งซี้ล่ะครับครับบ้านก็ ไอ้เนาะ ก็อยู่ดีครับมีข้างก็มีแต่ถนนครับผมจอดรถก็จอดอยู่นี่ครับอาศัยบ้านทางบ้านเพิ่นนะครับจอด ก็ถมที่ถมดินขึ้นมาก็ในเครือญาติครับ ในญาติเพิ่นเบิดนั่นล่ะครับผม ขออนุญาตครับ <laughs> เช็ดหน้าเช็ดตาเช็ดเหงื่อเจ้าของออกแหน่จักหน่อยหันเบิ่งไปคุมไฟของ เตาครับ เตาหมูม่วงอะเนาะหมูชะมวงหมูชะมวงตามภาษาเพิ่น ทิศนี้ทิศตะวันตกครับ ฟังนี่เด้อ วิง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  เห็นบ่น้อ นะครับข้างหูนะครับ ตะวันตกเนาะ ตอนนี้ผมก็หันไป ทิศ ตะวันตกเฉียงใต้ก็บ่แม่นครับเพราะว่าบ้านตั้งอยู่ก็ เพราะว่าทิศตะวันออกมันสิอยู่ฝั่งนี้เนาะครับเนาะ ผมถามทางตะวันตกก็ทิศตะวันออกก็อยู่ต้นแคข้างหลังผมนี่ครับ เหนือก็ จักแบบ หัวนอนครับหันหัวมาฝั่งนี้ครับผมก็คือแบบว่าเฉียงๆครับ เฉียงออกตกคือเฉียงออกใต้ก็บ่รู้คือกันครับแต่ว่าหันหัวนอนมาของผมนี่ที่ผมนอน น่ะหันหาหน้าต่างนี่ครับ ก็บ่รู้คือกัน ก็แล้วแต่เนาะ ตามพื้นที่ของบ้านนั่นล่ะสิให้มันถูกมันก็บ่แม่นเนาะบ่แม่นแนวดอกปรับพื้นบ้านบ่ได้โอ๊ยคือดำแท้แฮ่งดำอยู่แล้วเนาะ เฮ็ดทรงผมมาใหม่เป็นจั่งใดพี่น้อง ทรงก็ทรงเก่าหั้นล่ะช่างก็ช่างหมู่ครับเอื้อยเพิ่นคนหนองบัวล่ะครับที่บอกหวยมา06น่ะบ่ซื้อครับลั่นเพิ่นคือเก่าครับ ลั่นเพิ่นไปซื้อ09สบายใจไปงวดนี้เพิ่นบอกมา30กับอิหยังน้อจำบ่ได้ มื้อวานมื้อก่อนมื้อวานเนี่ย เพิ่นก็ตัดให้แบบนี่นะครับกันเองครับ70 บาทครับแถวนี้ก็ ราคาก็โอเคครับผม ก็อาบน้ำแล้วโน่นนี่นั่นไปซ่อมตู้เย็นวานนี้ก็เลยแวะหาเอื้อยเพิ่นก็ซื้อเค้กให้ลูกสาว ก็ ไปแวะตัดก็คุยกับเพิ่นเพิ่นก็ให้กล้วยมาหวีหนึ่งพร้อมเพิ่นว่ากินบักกล้วยบ่เพิ่นว่าอยู่บ้านมีบักกล้วยอีกบ่ว่าซั้นน่ะโอ๊ยตายเบิดแล้วเอื้อยว่า ผมก็บอกเพิ่นว่ามันตายเบิดน้ำท่วมเลยเซาปลูกครับก็เลยมาปลูกพวกนี้แทนเนาะ พวกแคพวกหยังถ้าตายไปปีหน้าเราก็ปลูกใหม่กินใหม่กล้วยนี่มันก็ต้องรอ8 เดือนครับ ถ้าสมบูรณ์แบบจริงๆก็8 เดือน9 เดือนเดือนที่10จั่งได้กินครับแต่ว่าหน่อต้องขุดเก็บ น้ำมันท่วมอยู่3 เดือนน่ะครับมันก็เลยมีปัญหา จักสิเฮ็ดแนวใด ก็สู้พวกนี้บ่ได้ครับ กะบองกะเพราเดี๋ยวเก็บเม็ดเก็บยอดไว้ครับเดี๋ยวว่างแล้วงานครับเนี่ย นี่เนาะครับเนาะ สิถ่ายเบิ่งว่าหั้นน่ะก็เดี๋ยวเก็บเม็ดเก็บฝักเพิ่นไว้แล้วก็ดินมันสมบูรณ์มันก็เลยเป็นใบใหญ่แต่ว่าถ้าใบอยู่ตามเขาตามป่าตามเขามันสิใบเท่าเล็บนะครับเท่าฝ่ามือเนาะเท่าเล็บเนาะ แต่ว่ากินแบบสุดยอดครับผัดกบ นี่ครับของโปรด ผัดเผ็ดกบผัดเผ็ด ปลาไหลก็บ่ค่อยมักปานใดแต่ว่ามักผัดเผ็ดกบมักผัดเผ็ดแบบ ผมมักอีกอย่างหนึ่งคือมักกินน่ะที่เฮ็ดกินเองที่มักพร้อมแซ่บพร้อมนั่นคือ ปลาข่อครับปลาช่อน หั่นเนื้อ เป็นแว่นๆๆๆๆไว้แล้วก็สับกระดูกสับหยังก็คือแยกส่วนน่ะครับ ก็ผัดเครื่องให้เรียบร้อยเบิดทุกอย่างครับบ่ต้องลวกเลยครับปลาน่ะก็คือเอาลงไปแล้วก็คลุกแล้วก็เคล้ากันนิดเดียวครับใส่น้ำให้พอแบบว่าเรากะประมาณ ให้มันแซ่บ เราชิมน้ำแล้วแซ่บปุ๊บปลาเข้าไปข้าวร้อนร้อนนี่ครับโอ้ ที่หนึ่งเลยครับ เบิ่งแต่สีหน้าสีตาคิดฮอดก็อยากกินครับเนี่ย ปลาอยู่ใต้ถุนยังบ่ได้เอาครับ ดิ้นบึ้มๆอยู่ มื้อนั้นได้มา2ตัว3ตัวที่ถ่ายเบิ่งคลิปก่อนก่อนๆนั่นครับ ยังบ่ได้เอาอยู่ แต่ว่าหาเหยื่ออยู่ครับ แต่ก็เหยื่อก็มีครับ แต่ว่าตอนนี้ยังบ่อยาก อิหยังล่ะ กับข้าวในตู้เย็นก็เคลียร์มันออกก่อนเนาะ ซื้อมาตุนไว้หลายแล้วตู้เย็นก็พังแล้วก็มื้อนี้ก็คือกับหมูอะครับเฮ็ดหมูชะมวงก็หมูมันก็ อิหยัง อ๋อ กีวีครับ ติดกระสอบ พอดีคัดชู รองเท้าคัดชูตั้งสมัยเป็น พู้นล่ะครับ จั่งว่ากัน ก็มีคลิปหนึ่งเนาะแต่บ่ได้ลงบอกพี่น้องแล้วคลิปมันเต็ม ว่าชีวิตเป็นมาจั่งใดเป็นหยังคือได้รอยแผลแบบนี้มาโอ๊ยขออนุญาตเด้อขอโทษเด้อครับเด้อที่เอานี่กางรูปว่าหั้น นี่ซี้เนาะเป็นหยังจั่งซี้จั่งซี้มาแล้วก็นี่ แล้วก็ข้างล่างพร้อมเข่า ทั้งสองฝั่งครับนะจั่งว่าเป็นหยังหน้าคือบ่เท่ากันเนาะผู้ใดก็ถามว่าจั่งซี้ก็ โอเคอยู่เพราะว่าเท่ากันแต่ว่ายังยิ้ม อิหยังมันคือขึ้นโหนกคือขึ้นฝั่งเดียวบ่แม่นลักยิ้มครับ อุบัติเหตุ เดี๋ยว มื้อว่างๆมื้อใดแบบ ฤกษ์ดีๆครับบ่แม่นฤกษ์ดีๆหมายถึงว่าไอ้ที่แบบว่า ได้เว้าให้พี่น้องฟังว่าชีวิตผ่านมาแบบใด จั่งซั้นจั่งซี้ครับกว่าสิสู้มาได้กว่าสิมี รถคันนี้เนาะก็สู้กันมายิบตาคือกันกว่าสิมีบ้านหลังนี้ ก็สู้แบบ สุดสุดแล้วครับผม 15-16 ปี ที่เริ่มตั้งตัว ตั้งตนเป็นคนดีของสังคมแล้วก็ เริ่มมาพัฒนาตัวเองก็มีครอบครัวมา16-17 ปีนี่ครับ17 ปี ปีใดเนาะ ปี48ครับผม2548ก็ประมาณ ปี2000เท่าใด2006บ่ ประมาณนี้ครับ กว่าสิได้มามอไซค์2คันครับจักรยานอีก2คันก็คันละแพงอยู่คือกันครับจอดใต้ถุนบ้านครับเปียกน้ำแช่น้ำไว้3 เดือนขี่บ่ได้แล้วครับ แล้วก็มีบ้านมีอุปกรณ์ของเจ้าของ ก็มีรถ เก่าๆมือสองมือสามมือสี่มือห้าคันหนึ่งครับมันก็โอเคถือว่า มาจากติดลบศูนย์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 บวกศูนย์ครับมาจากแบบ no name เลยมันมาเฮ็ดจั่งซี้ก็พอได้อยู่ครับ สิถ่ายคลิปถ่ายหยังวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งนี่ก็คือว่าบ่ว่า ให้พี่น้องสู้ครับผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็สู้เด้อครับเด้อ ผมก็อายุหลายแล้วเนาะ40อัป บอกตรงๆก็คือเกิด80อ้าว ก็อยากให้พี่น้องรู้ว่าสู้มาปานใดบางเทื่อนี่ครับ2ปี3ปีผมมีงานคือปีหนึ่งเนี่ย6เดือน7เดือนผมบ่มีงานเข้ามาจักชิ้นจักอย่างจักงานเลยเนี่ยผมก็สู้ครับมรดกมีชิ้นใดขายครับแม้แต่ พี่น้องพ่อแม่ยังไปขนเอามามันยังขอเพิ่นก็ช่วยครับก็ครอบครัวก็จั่งซี้ล่ะครับ ผมเป็นน้องสุดท้องก็ขอบคุณหลายๆครับพ่อแม่เอื้อยอ้ายที่ช่วยมานำใจเนาะ ตื้นตันครับ ก็สร้างมาได้แค่นี้ครับ มันบ่มีพื้นที่คันมีพื้นที่เจ้าของก็อยาก เฮ็ดให้เจ้าของแบบมีหลายเจ้าของก็ผลาญเงินไปหลายครับ หาได้เองก็จริงครับก็ผลาญไปหลายครับ แต่ตอนนี้ลูกเริ่มใหญ่แล้วครับลูกเข้าเรียนเข้าโรงเรียนแบบใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วก็มันก็เลย ต้อง เฮ็ดเนาะ ต้องสร้างต้องสู้ครับ Fighting เดี๋ยวก็ปั้นเจ้าของนี่ล่ะครับ เพราะว่างานที่ผู้ใดที่เคยว่าดูถูกว่าเฮ็ดมันบ่ได้ต้องเฮ็ดให้ได้ครับ สักแป๊บหนึ่ง บ่ได้แกล้งนะครับเด้อเป็นอีหลีเบิ่งแต่ตา แล้วก็ คนดูถูกหลาย ไปบ่รอดหยังก็บ่รอด บ่รอดก็ต้องมีคือมื้อนี้ มันต้องมีคนเราถ้าสู้ด้วยใจ แล้วก็ กับแม่บ้านเพิ่นก็สู้นำกันมาเพิ่นก็สู้เต็มที่เพิ่น ภาระงานหลายครับ ผมก็สู้ผมเฮ็ดงานซุมื้อเฮ็ดงานคนเดียวที่ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งว่าไปเฮ็ดงานมาบ้านบังเกอร์นั่นโน่นนี่นั่นน่ะผมเฮ็ดคนเดียวเบิดครับทั้งบ้านทั้งหลังน่ะถามว่าเมื่อยบ่เมื่อยครับยามมื้อแลงมาปวดหลังทั้งขับรถไปกลับ แล้วก็เมื่อยครับกินข้าวก็เข็นไปกินกับดินน่ะครับกินแบบนั้นล่ะครับกินกับพื้น บ่ได้ติดชีวิตติดหรูติดหราหยังจักอย่างมาฮอดบ้านบ่ครับมื้อใดกินเหล้าก็เหล้าขาวครับ บ่มีว่าเหล้าสีบ่มีว่าเบียร์บ่มีเบิงนึ่งข้าวคือเก่าอยากเมาก็คือกินเหล้าขาวก็พอเฮ็ดกับข้าวก็เฮ็ดกับพื้นครับเตาแก๊สก็มีบ้านๆบ่อยากขึ้นไปเฮ็ดครับเพราะว่าหยัง มันบ่ถนัดเราน่ะ เราคนอิสานลูกอิสานลูกบ้านบ้านเดิมเดิมอยากกินแกงเห็ดอยากเลาะทุ่งเลาะป่ามันมาอยู่นี่แล้วมันก็ บ้านบ้านอยู่ครับบ้านบ้านธรรมชาติบ้านบ้านแต่ว่าก็ นี่นะครับ ให้เบิ่งเนาะ ครับผมกลับแล้ว ก็อยู่แบบนั้นครับแต่มันอยู่บ่ได้เห็นบ่ผมเลี้ยงไก่ไว้ที่ว่าเลี้ยงไก่ไว้นี่ก็บ่หยังเดะครับ เลี้ยงไว้เป็นอาหาร ขายก็ได้ครับผสมพ่อพันธุ์ขายอยู่แต่ว่าก็ตัวเมียมันมากินเบิดแล้ว ก็บ่ได้ ก็เลี้ยงเสียข้าวอาทิตย์หนึ่ง300กว่าบาทครับ320บาทครับ ค่าอาหารไก่น่ะ แต่ว่าบางเทื่อผมก็เอาไปให้หมู่กินฟรีๆให้เพิ่นกินฟรีๆไปเลย เพราะบางเทื่อ เมื่อยเลี้ยงครับ อยากมีที่มีทางคือกัน อยากมีแบบว่าไปเลี้ยง เราเลี้ยงแบบจริงจังตั้งหน้าตั้งตาเลี้ยงน่ะ 3 เดือน 4 เดือนจำหน่ายขายได้น่ะ มีที่มีทางล้อมรั้วล้อมหยังไว้น่ะ นั่นล่ะครับถึงสิเลี้ยง แต่ว่าตอนนี้ก็คือทดลองเลี้ยงว่าเจ้าของสิเลี้ยงไหวบ่สิรอดบ่สิรักมันบ่ นอนบ่หลับ2-3คืนครับบ่ได้ เพราะว่าบ่เคยบ่กินกาแฟอยู่ครับแต่แพ้กาแฟส่วนมากกินมันน่าตื่นมื้อนี้ ตาขอบใต้ตานี่3คืน4คืนแล้วครับนอน 3 ทุ่ม 4 ทุ่มครึ่ง 5 ทุ่มเนี่ยตื่นตี 2แล้วก็ทีนี้ก็บ่หลับเลยครับตี 1ตี 2เนี่ย ยามวันก็บ่ได้นอนครับ ก็บ่คาหยังดอกครับมันร้อนแล้วก็ อยู่บ้านเนี่ยครับอยู่ซื่อๆเนาะ อุ๊ยเว้าหยังให้พี่น้องฟังเนาะ ก็ครับพามาเบิ่งบรรยากาศซื่อๆเนาะครับเนาะจั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะเบิ่งก่อนไปเบิ่งแกงกันครับ เปิดมีด ว้าว จั่งใดครับ ยังบ่งวดปานใดครับเหลืออีกนิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่งเดี๋ยวซิมให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ว่าสิแซ่บบ่ งมฝาไว้อีกจักหน่อยครับให้หมูเปื่อยจักหน่อยเนาะ งมฝาไว้ นี่แหละครับพี่น้อง อาจ สิบ่ถ่ายให้เบิ่งนะครับเนาะตอนกินตอนนั้นตอนนี้ก็เพราะว่า ลูกก็ ยังบ่อยากเข้ากล้องปานใดเพราะว่ามันก็เดี๋ยวเบิ่งติดลิขสิทธิ์โน่นนี่นั่นนะถ่ายผู้อื่นแหน่ แม่บ้านเพิ่นก็บ่อยากบ่เข้าบางเทื่อเพิ่นก็เปิดเพลงเปิดหนังเปิดหยังเพิ่นก็เบิ่งมันก็มีเสียงดังเข้ามาเนาะ ก็สิถ่ายไว้แค่นี้นะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาฟังมาเบิ่งมาจ่มมาเว้าเรื่องชีวิตแต่ว่าว่าสิบ่เว้าแล้ว ก็มันก็มีนิดหนึ่งครับบางเทื่อมันก็ อยากระบายคือกันครับอยู่นี่ก็คือแบบอยู่ตัวคนเดียวก็คือคล้ายๆพี่น้องไปต่างประเทศล่ะครับ มีไผเว้านำ คันเว้าก็เว้านำเจ้าของนี่ล่ะครับเบิ่งหน้าเจ้าของอยู่นี่เบิ่งหน้ากล้องอยู่นี่ก็เว้า ก็สู้สู้ครับทุกคนที่เฮ็ดงานเฮ็ดกำลังแรงใจครับ <coughs> หูอื้อ ก็อายุก็เริ่มหลายขึ้นหลายขึ้นแล้วครับมันก็บ่คือแต่ก่อนในใจก็คิดว่าเจ้าของเราก็ เพิ่งสิ ปลดประจำการมาแป๊บๆ <laughs> มันก็บ่แม่นครับผม มันก็ต้องสู้ทุกอย่าง เมื่อยครับเมื่อยยอมรับว่าเมื่อยเมื่อยทุกอย่างแต่ว่ามันก็ เราต้องแก้ไปเทื่อละปมละปมครับแต่ก่อนเป็นคนบ้างานเนาะ ก็ทุกมื้อนี้ก็ดีขึ้นมาแหน่จักหน่อย คือเอาเรื่องคนอื่นมาคิดใส่สมองเจ้าเองน่ะ แต่ก่อนแทบบ้า ก็ทุกมื้อก็เริ่มว่าปรับเปลี่ยนตัวเองลงมาว่า ตัวเองรับงานจริงก็แม่น เป็นบ้างานคือเก่าก็แม่นอยู่ แต่ว่าก็ปล่อยวาง ถึงเวลาต้องกลับต้องเลิกก็ต้องกลับครับ โอเคครับ ขอบคุณหลายๆครับ ทุกคน ตัดบทไปง่ายๆเนาะครับเนาะ ที่เข้ามารับชมติดตามก็ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แหน่เด้อครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งใหม่ก็ได้ครับ ฝาก ผู้บ่าวไทบ้าน ผู้เฒ่าไทบ้านแนวๆนี้แหน่นะครับ ก็คือว่าเจ้าของยังอายุ 25 คือเก่าอยู่ แต่ว่ามันเป็น ครับ ก็ขอบคุณครับผมที่เข้ามาเบิ่งมาติดตาม มากดไลค์กดแชร์ ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแรงสุขสบายดีทุกท่านเด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม มือเดียวอะครับผม ขออนุญาตมือเดียว สวัสดีครับ อีกรอบ